เขาเนี่ยได้เลี้ยง ได้มีวิธีการเลี้ยงอย่างถูกต้องนะ อย่างที่เราเห็นเนี่ยในภาพเนี่ยนะครับนะบ้านอยู่ติดกันแต่ว่า คนชันโรงที่อยู่บ้านนี้เขาจะไม่เข้าบ้านนี้เด็ดขาดบ้านนี้เขาก็จะไม่เข้าบ้านนี้เด็ดขาดนะถ้าบ้านนี้มาเข้าบ้านนี้บ้านนี้เขาจะกัด นะแล้วก็เราก็จะเห็นว่าเกลื่อนไปหมดเลยซึ่งมันไม่เคย มันเคยมีแต่ว่าเราเลี้ยงแบบนี้เขาจะจำกลิ่นของเขาบ้านเขาได้นะที่เราเรียกว่าฟีโรโมนนะครับนะฟีโรโมนของใครก็คือของคนนั้นนะครับนะอันนี้คือเป็นในเชิงของวิชาการเราก็จะสอนให้กับชาวบ้านเนี่ยได้เลี้ยงนะแล้วเราก็บอกต่อไปอีกในหลายเรื่องว่าชันโรงเนี่ยเขาก็มีศัตรูนะอย่างเงี้ยปลวกขึ้นแล้วนะเนี่ยนะเราก็ต้องคอยดูว่าให้เกษตรกรเนี่ยมากำจัดปลวกออกไปนะ เนี่ยปลวกขึ้นแล้วนะหรือว่าจิ้งจก ชอบมา อยู่ตรงเนี้ยคอยจับ ชันโรงกินหรือมดมอดอะไรต่างๆเนี่ยแต่มันก็มีวิธีป้องกันนะอย่างเช่นเราก็หมั่นมาดูทำความสะอาดเขาทำความสะอาดรังเขาอะไรต่างๆพวกนี้พอเขาเลี้ยงไป ได้ระยะหนึ่งเนี่ยนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยเกษตรกรที่เลี้ยงเนี่ยก็จะโทรมาถามอยู่เรื่อยเลยอาจารย์ครับทำไมรังชันโรงของผมมันเปลี่ยนสีอย่างเงี้ยนะครับนะเราก็ต้องมาบอกว่าไข่แก่มันจะเป็นสีอ่อนๆไข่อ่อนมันจะเป็นสีแก่ๆชันโรงมีนางพญาอยู่ในรังได้ตัวเดียวนะ มีไข่ได้นะ ถึงเวลาคัดแยกแล้วเนี่ยจะแยกอย่างไรนะเราก็จะมาสอนตั้งแต่วิธี 1 การเลี้ยงนะ2 การคัดแยกขยาย 3 การเก็บน้ำผึ้งชันโรงแล้วก็ 4 สุดท้ายก็คือแปรรูป นะจากผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งชันโรงนะแล้วก็ตอนนี้เราก็ไปในลำดับที่ 5 แล้วคือส่งเสริมให้เขาขายเช่นขายออนไลน์อะไรต่างๆพวกนี้อย่างเมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย เราก็จัดเอา นักการตลาดมาสอน TikTok ทำ TikTok มาสอนทำไลฟ์สดอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นโดยเชิงสรุปผมคิดว่าการเลี้ยงชันโรงเนี่ยไม่ยากถ้าเราศึกษาแต่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ถ้าเรามีใจรักนะแล้วมาดูเขาอย่างสม่ำเสมอเนี่ยมันจะเป็นสุนทรียภาพอย่างหนึ่งนะครับนะโดยเฉพาะใครที่มีสวนโดยเฉพาะใครที่เห็นคุณค่าของสัตว์เลี้ยงถือว่าผมเนี่ยจะเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักนะครับนะผมชอบมากเวลามาเห็นเขามาไต่ตอมอะไรเนี่ยผมถือว่าเขามาทักทายนะฮะแล้วเราก็ให้ความใส่ใจเขาอย่างสม่ำเสมอดูแลเขา นะครับเขาก็เหมือนกับเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่ต้องการความเอาใจใส่ดูแลแล้วก็ถ้าเราเลี้ยงเขาอย่างดีเขาก็จะให้น้ำผึ้งเราอย่างดีไปด้วยนะครับนะในเชิงสรุปคือเลี้ยงไม่ยากครับนะแต่ถ้าเราเลี้ยงอย่างถูกวิธีและมีวิชาการครับขอบคุณครับ